สวัสดีครับนี่คือ TV 360 องศาภาคพิเศษบันทึกเทปสัญจรมาที่บ้านป่าอ้อหมู่ห้าตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองเชียงรายครับเพราะว่าวันนี้เป็นคิวของรายการ TV 360 องศามากับครอบครัวข่าวสามและก็ชาวบ้านเป็นจำนวนมากนะครับในโครงการปลูกป่าศาสนาค้ำพยูงเพื่อนำศาสนามาปลูกจิตสำนึกยึดเหนี่ยวจิตใจคนไทยด้วยกันมาในการรักษาป่านะครับ โครงการศาสนาค้ำพยุงนั้นเป็นโครงการที่นำศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจประชาชนในการดูแลรักษาป่าของครอบครัวข่าวสามครับร่วมกับภาพข้างหลังที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นั่นคือชาวบ้านจากสิบแปดหมู่บ้านในตำบลแม่ยาวนับพันคนครับเป็นทั้งชาวไทยพื้นราบและชาวไทยภูเขาแปดเก้าเผ่าเลยทีเดียวครับที่มาพอทราบข่าวว่า TV 360 องศาครอบครัวข่าวสามจะเดินทางมาปลูกป่าศาสนาค้ำพยุงที่นี่ก็มารวมพลังกันอย่างล้นหลามสำหรับโครงการปลูกป่าศาสนาค้ำพยุงที่บ้านป่าอ้อนี้ดำเนินการเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับได้รับการร่วมแรงร่วมใจอย่างดีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเชียงรายในอำเภอเมืองเชียงรายกรมป่าไม้กรมการศาสนาโดยมีนายสำราญฉัตรโทรองกรรมการผู้จัดการสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นตัวแทนจากครอบครัวข่าวสามเข้าร่วมโครงการด้วยนะครับพร้อมด้วยเครือข่ายพันธมิตรสิ่งแวดล้อมของ TV 360 องศาและครอบครัวข่าวสามก็คือสิงห์อาสาบริษัท บี ซี ที เอส บริษัท เอ็น เอ ที ที โรงแรมริมกกรวมทั้งดาราและผู้ประกาศข่าวช่องสามนะครับมากมายทีเดียว สำหรับพื้นที่ปลูกป่าแห่งนี้ในอนาคตเมื่อการเติบโตของเมืองเชียงรายมีมากขึ้นป่าพยูง สามพันห้าร้อย ต้นของการร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้จะกลายเป็นป่าพยูงชั้นหนึ่งของเมืองเชียงรายเลยทีเดียวนะครับ พื้นที่ปลูกป่ากว่า ยี่สิบ ไร่นะครับเป็นพื้นที่หลวงนะครับใช้ประโยชน์ร่วมกันของชาวบ้าน สิบแปด หมู่บ้านแต่การปลูกไม้พยูงครั้งนี้ไม่ได้ทำให้คนบ้านป่าอ้อได้ประโยชน์เท่านั้นภาพรวมป่าต้นน้ำของเชียงรายได้ประโยชน์ด้วยเราไปติดตามรายงานพิเศษกันครับ
อุทยานแห่งชาติขุนแจจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ป่าต้นน้ำที่สำคัญของประเทศ แต่เดิมเคยมีชาวบ้านกว่า ยี่สิบ ครัวเรือนใช้พื้นที่นี้เป็นที่อยู่อาศัย และพื้นที่ทำกินมานานกว่า หกสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ทำการขอคืนพื้นที่ป่า ซึ่งชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือมอบผืนป่ากลับคืน
ตรงนั้น ผมคุยกับชาวบ้านแล้วว่า มันเป็นป่าชั้นหนึ่ง คือมันไกลนะฮะไกลจากถนนไกลความเจริญมาก เวลาหน้าฝนเนี้ยลำบากฮะ เคยคุยกันแล้วว่า เราจะอยู่ไม่ได้นะตรงนี้
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์จังหวัดเชียงรายบอกว่าเราทุกคนควรให้ความสำคัญกับป่าต้นน้ำ เพราะหากไม่มีป่าต้นน้ำมารองรับ อาจทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม ไปจนถึงวิกฤตภัยแล้ง อย่างเช่นที่ประสบอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังบอกว่าจะยังคงดำเนินการทวงผืนป่าต้นน้ำให้เพิ่มขึ้นต่อไป
ตอนนี้ผมมีแนวคิดนะครับในการประกาศเขตห้ามล่านะครับในบริเวณพื้นที่ป่าต้นน้ำถ้าที่เชียงรายก็มีประมาณสิบสี่แห่งนะฮะเชียงรายรวมแล้วประมาณสี่แสนไร่แล้วก็ผมมีความคิดที่จะประกาศวนภูชี้ฟ้านะครับที่มีเนื้อที่ประมาณ สามพัน ไร่ให้ขยายประมาณ สามแสน ไร่นะครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนสำรวจหมดแล้วครับแล้วก็เสนอไปที่ทางผู้บังคับบัญชาครับถ้าประกาศเมื่อไหร่ก็จะมีพื้นที่ป่าเพิ่มอีก สามแสน ไร่รวมแล้ว เจ็ดแสน ไร่ครับในจังหวัดเชียงรายที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ครับ
พิติยาเกตการ TV360 องศารายงาน
เดี๋ยวในช่วงเรื่องเด่นเย็นนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการปลูกป่าพยูงของที่นี่และประโยชน์ที่จะได้รับนะครับ เพราะนี่คือ TV สามร้อยหกสิบ องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน